Hi. Good night, Ariela. Is it bedtime? Oh no. Are you tired? Bye bye. Thank you for coming. Bye bye. Bye bye. Thank you for coming. Bye bye.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นในงานคอนเสิร์ตที่ Seattle หลายคนเนี่ยชอบมากๆ อบอุ่นมากๆ โดยเฉพาะคุณแม่ของน้องนะคะ ได้ทวีตว่า เอลลี่เป็นแฟนตัวยงของมาร์ค GOT7 หลังจากเริ่มรักษาอาการชักอยู่หลายปี ในที่สุดน้องก็หายจากอาการชักนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว และคุณหมอก็อนุญาตให้น้องมาดูคอนเสิร์ตของมาร์ค GOT7 ได้ เสียดายที่พวกเราต้องออกมาก่อนเพราะน้องง่วงมากๆ มันเป็นคืนที่ดีที่สุดคืนหนึ่งเลยสำหรับเอลลี่ ขอบคุณมากๆที่จัดงานนี้ และคุณแม่ของน้องนะคะ ก็ยังเล่าบรรยากาศเพิ่มเติมด้วยว่า ในคลิปนี้เนี่ยวินาทีที่ 25 มาร์คกำลังโบกมือให้เอเลล่าด้วย เธอมีความสุขมากที่ได้เจอมาร์คในงานนี้ และคุณแม่นะคะก็ยังได้ลงรูปน้องในงานพร้อมแคปชั่นสั้น ๆ ว่า คืนนี้เป็นคืนของเอเลล่า คุณแม่นะคะยังได้ย้ำอีกด้วยว่านี่เป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดของเอเลล่าพร้อมทั้งเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในทวิตเตอร์เป็นรูปน้องถ่ายคู่กับพี่มาร์คด้านหลังด้วย เป็นยังไงบ้างคะกับภาพบรรยากาศความอบอุ่นความน่ารักในงานนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีเยอะมากๆจริง ๆสำหรับใครที่ชอบโมเมนต์แบบนี้ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็สามารถไลค์ได้แชร์ได้นะคะ หรือกด subscribe ติดตามเพื่อดูว่ามาร์คต้วนไปที่ไหนทำอะไรบ้าง คุยกับใครบ้างนะคะ เราก็จะมาแปลให้ฟังเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ
Hi. That's it. Hi.